เปิดดวงปี 2024 3 สิ่งดีๆของคนตุลในปีนี้ อันดับที่ 1 ร่ำรวยค่ะ ในช่วงประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์ถึงกลางเดือนมีนาคม 1 เดือนนี้นะคะ จะเป็นช่วงที่ดาวการเงินดาวพระอังคารเนี่ยโคจรเข้าสู่ตำแหน่งมหาอุดเป็นตำแหน่งที่สูงที่สุดของดาวการเงินค่ะ ซึ่งใน 1 ปีครึ่งนะคะ จะโคจรมาอยู่ตรงนี้นะคะ แค่ 1 ครั้ง แถมในครั้งนี้ที่โคจรเข้ามาเนี่ยก็โคจรร่วมกันกับดาวประจำตัว ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรด้วย ก็ถือว่าในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ถึงกลางเดือนมีนาคม จะเป็นช่วงที่โดดเด่นมากๆนะในเรื่องของการเงิน ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่าในช่วงนี้คุณอาจจะมีโชคจากบ้านหรือรถบางคนนะคะ ก็อาจจะได้โชคจากเลขบ้านเลขรถ หรือเป็นช่วงที่เราอาจจะขายบ้านขายรถกู้ซื้อบ้านกู้ซื้อรถกลุ่มนี้นะคะก็คือมองว่าค่อนข้างโดดเด่น หรือว่าอาจจะเป็นช่วงที่มีคนมาติดต่อขอเช่าบ้านขอเช่าคอนโดของคุณก็ได้นะคะ เพราะว่าในช่วงเวลาเดียวกันนี้ดาวพฤหัสและดาวเกตที่โคจรเล็งลัคนาของคุณจะส่งอิทธิพลเอื้อคุณให้แก่คุณนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสดวงนี้จะโคจรย้ายในช่วงประมาณ 30 เมษายน เพราะฉะนั้นในช่วงกุมภามีนาเมษามันจะเป็นเหมือนช่วงโค้งสุดท้ายนะคะ ที่ดาวพฤหัสจะโคจรให้คุณกับคนตุลอย่างเต็มที่นะ ซึ่งก็จะสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเรื่องของตัวตนและการเงินของคุณด้วยในช่วงกลางเดือนกุมภาถึงกลางเดือนมีนา ทีนี้นอกจากนั้นแล้วนะคะก็ยังมองว่านะคะเลข 6 เลข 3 ที่เป็นดาวคู่มิตรในช่องของคำว่าพันธุเนี่ยก็ยังนอกจากสิ่งของแล้วที่คุณอาจจะมีโอกาสได้นะคะก็จะเป็นเรื่องของภายในครอบครัวเช่นเดียวกันนะเป็นช่วงที่เราอาจจะกลับเข้าไปเจอกับคนในครอบครัวและเป็นช่วงที่รู้สึกว่ามันมีความสุขใจมากๆนะคะที่ได้อยู่กันแบบครอบครัวอาจจะไปทำกิจกรรมอะไรบางอย่างร่วมกันในช่วงเวลานี้เช่นมีเกณฑ์เดินทางไกลไปเข้าวัดถือศีลทำบุญหรือทำความดีต่างๆร่วมกันรวมถึงนะคะในช่องการงานฝั่งตรงข้ามของเลข 6 เลข 3 นี้นะคะก็ไม่มีดาวลอยอยู่แสดงว่าในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ถึงกลางเดือนมีนาคมเรื่องของการงานของคุณก็โดดเด่นเหมือนกันนะคะแล้วก็จะสัมพันธ์กับดาวอังคารซึ่งเป็นดาวการเงินด้วยมันจะเป็นช่วงจังหวะดีๆค่ะที่เวลาคุณทำอะไรคุณก็จะรู้สึกว่ามันมีคนมาอุปถัมภ์มีคนมาช่วยเหลือเนื่องจากดาวคู่มิตร 63 เป็นอะไรที่ให้คุณอย่างไม่มีเงื่อนไขนะคะทำอะไรก็รู้สึกว่ามีคนนั้นคนนี้มาคอย support หรือผู้ใหญ่ซึ่งก็คือดาวพฤหัสที่เล็งลัคนาของคุณเนี่ยก็จะเปิดโอกาสให้โอกาส หรือคุณจะสามารถใช้ศักยภาพของคุณใช้ปัญญาความรู้ จับจุดถูกนะคะทำให้การงานเนี่ยมันเดินหน้าอย่างเต็มที่เลข1เลข7เลข4ในช่องปุตตะนะคะก็เป็นดาวคู่ที่สัมพันธ์ดีต่อกันก็เลยอาจจะเป็นช่วงเวลานะคะที่คนตุลเนี่ยได้มีกิจกรรมอะไรบางอย่างเรื่องอะไรบางอย่างที่เราทำอาจจะเป็นเซ็นสัญญากับลูกค้ารายใหม่เปิดสินค้าใหม่มีโปรเจกต์โครงการอะไรใหม่ๆปุตตะแปลว่าสิ่งใหม่ๆบางอย่างที่เป็นประโยชน์ที่เอื้อคุณกันกับคุณจะเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้กลางเดือนกุมภาถึงกลางเดือนมีนาจึงเป็นจุดที่ดีๆสำหรับคนตุลนั่นเองนะคะถ้าใครฟังคลิปนี้แล้วนะคะวางแผนที่จะปล่อยบ้านให้เขาเช่าหรือว่ากู้บ้านนะคะหรือว่าทำอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับบ้านรถที่ดินหรือว่าเรื่องของกิจการการงานคุณก็จะได้รู้จังหวะเวลานะว่าช่วงนี้เดือนนี้เป็นเดือนที่โดดเด่นสำหรับคุณในปีนี้ค่ะ เปิดดวงปี 2024 3 สิ่งดีๆของคนตุลในปีนี้ อันดับที่2มงลง ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะคนตุลเนี่ยก็จะมีจังหวะดีๆในชีวิตอีกครั้งหนึ่งค่ะเพราะว่าในช่วงเดือนนี้ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณจะโคจรนะคะมาอยู่ในช่องการงานได้คำว่าราชาโชคโชคอย่างราชาและโคจรร่วมกันกับดาวคู่ธาตุและดาวคู่สมพลแสดงว่ามันเป็นจุดเวลาอะไรบางอย่างที่เรามีความโดดเด่นในสิ่งที่เราทำแล้วโดดเด่นในลักษณะที่ตัวเราเป็นราชาคือมันได้มาแบบง่ายๆมันเหมือนมงลงอ่ะดาวศุกร์คือดาว กิเลสกามกำหนัดดาวที่เกี่ยวข้องกับดาราถ้าเป็นดาราก็คือได้ ตำแหน่งหรือได้มงกุฎนะหรือว่าได้โล่ทีนี้โคจรร่วมกันกับดาวอาทิตย์และดาวพุธซึ่งเป็นดาวที่สัมพันธ์ดีต่อกันมากๆเลยค่ะอย่างดาวอาทิตย์เนี่ยนะคะเขาก็ได้ตำแหน่งใหญ่ด้วยนะคะเป็นมหาจักรอาทิตย์คือเรื่องของหน้าที่นะคะเรื่องของจุดเด่นเรื่องของความเป็นผู้นำแสดงว่าตัวเราเนี่ยมีทั้งราชาโชคมีทั้งมหาจักรส่วนดาวพุธเนี่ยก็เป็นดาวธาตุน้ำเป็นเรื่องของแบบคำพูดคำจาพูดออกไปแล้วก็จะนะจังงังมีทั้งดาวศุกร์คือความสวยและโดดเด่นและรวยมากมีดาวอาทิตย์นะคะในช่วงเวลานี้ก็คือเรื่องของความเป็นผู้นำความเป็นผู้มีแสงสว่างคือตัวเรามีทั้งน้ำฝนตัวเรามีทั้งแสงสว่างมันเป็นแบบสายรุ้งให้คนอื่นอย่างเงี้ยแล้วก็ดาวพุธนะคะก็คือเรื่องของคำพูดการค้าการเจรจาก็อ่อนหวาน พูดแล้วก็ณจังงังพูดง่ายขายคล่องและดาวศุกร์ดาวพุธเนี่ยเป็นดาวคู่ธาตุน้ำนะคะซึ่งโคจรมาอยู่ในราศีธาตุน้ำเนี่ยเป็นอสีติธาตุชั้นหนึ่งนะคะกว่าเขาจะโคจรมาเจอกันอย่างเงี้ยเท่าที่ ย้อนกลับไปดูอ่ะคือช่วงกรกฎาคมปี62คือ5ปีผ่านมาเพิ่งโคจรมาร่วมกันแบบนี้อีกหนึ่งครั้งก็เลยจะเป็นเดือนกรกฎาคมที่มีความโดดเด่นในตัวเองมากๆอ่ะสิ่งใดก็ตามที่คุณทำในช่วงเวลานี้นะคะคุณจะถูกเชิดชูถูกยกให้ว่าคุณเนี่ยแหละเพียบพร้อมนะทั้งในเรื่องกิริยามารยาทความสวยงามความสามารถการค้าขายความเป็นผู้นำมีวุฒิภาวะคุณสามารถหากินได้เพราะตัวเองเนี่ยนะคะมีศักยภาพอาจจะมีสังคมหรือมีเพื่อนฝูงที่รู้จักเราเยอะนะคะหรือว่าตัวเราเนี่ยแหละมีความเก่งอยู่แล้วนะคะสามารถบริหารจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้นะคะเพราะว่าดาวศุกร์และดาวพุธก็เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสมองนะคะทั้งวางแผนทั้งคิดสรตะนะคะทั้งพูดจาค้าขายอะไรก็สามารถทำได้ดีหมดเลยนะทีนี้มีอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าดาวพระพุธในช่วงเดือนกรกฎาคมอะค่ะท่านโคจรเดินผิดปกตินะทำให้นะคะมันอาจจะมีความแตกต่างนะจากจุดเดิมไปนิดนึงอย่างดาวศุกร์ดาวพุธเนี่ยเขาเรียกว่าดาวคู่ธาตุน้ำแต่พอดาวพุธเดินผิดปกติอะค่ะคู่ธาตุน้ำหมายถึงว่าใครก็ตามที่เป็นกลุ่มสังคมในลักษณะเดียวกันกับเราก็คือน้ำเหมือนกันเป็นคู่ธาตุน้ำใช่ไหมคะแต่ว่าพอเดินผิดปกติคุณก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นช่วงที่เราอะอาจจะเจอเพื่อนเก่าเจอนายเก่าเจอครูเก่าผู้ใหญ่เก่าหรือเดินทางไปยังสถานที่เดิมๆนะมันจะเหมือนแบบมีเงื่อนไขอยู่นิดนึงก็คือว่าเรื่องเดิมๆคุณจะโดดเด่นในเรื่องเดิมๆสมมุติเจอเพื่อนเก่าเนี่ยมีการเลี้ยงรุ่นกันคุณก็จะได้รับแบบว่าตำแหน่งเลยมอบหน้าที่พิธีกร MC ให้อ่ะเจอนายเก่าเจอผู้ใหญ่เก่าที่เราเคยนับถือนะคะเขาก็อาจจะแบบมาคุยกันกับเราว่าที่ฉันเคยสัญญาให้กันกับเธอนะตกลงฉันจะให้เธออันนี้ละสมมติว่าเราเจอนายเก่านายเก่าบอกว่าเธอมาทำงานกับ ผมกับพี่ไหมพี่มีตำแหน่งนี้แล้วนะที่เคยบอกว่าถ้ามีตำแหน่งนี้จะเรียกเธอมาแล้วก็เจอแล้วเราก็ได้โอกาสอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบมันเป็นสิ่งเดิมๆที่เราเคยได้หรือเคยพูดแล้วยังไม่ได้กับคนเก่าๆน่ะเขาจะย้อนกลับมาเรียกเรานะคะแล้วเราก็จะได้ไปอยู่ในจุดนั้นหรือมันอาจจะเป็นสถานที่ที่คุณอยากจะไปนานละสมมติว่าคุณจะแบบอยากเดินทางต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะอยากไป ปากีนะไม่ได้ไปนานแล้วมันเป็นแบบว่า checklist ของเรานะคะก็ในช่วงเวลานี้มันก็จะเหมือนมันจะมีโอกาสอะไรบางอย่างบางทีคุณอาจจะได้ไปในสถานที่ที่คุณอยากไปเพราะเรื่องของการงานก็ได้ไปสักทีหนึ่งนะคะก็มองว่าเป็นจุดที่โดดเด่นมากๆเลยค่ะสำหรับคนตุลในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ เปิดดวงปี 2024 3 สิ่งดีๆของคนตุลในปีนี้ อันดับที่ 3 เดินสาย ในช่วงเดือนกันยายนค่ะดาวประจำตัวดาวพระศุกร์เนี่ยโคจรเข้าสู่ภพวินาศได้ตำแหน่งนิจนะซึ่งจริงๆแล้วการที่ดาวประจำตัวโคจรอยู่ในช่องเสียค่ะมันก็หมายถึงสิ่งที่อาจจะไม่ค่อยเป็นไปในทางที่ดีเท่าไหร่แต่ก็จะมีข้อแม้นิดหนึ่งนะคะในเดือนกันยายนบังเอิญว่าถึงแม้ตัวเราโคจรเข้าสู่จุดอับนะคะแต่มีดาวดวงอื่นโคจรมาตรึงกันนะคะทำมุม4มุมได้เกณฑ์จตุสไดมีเลข6เลข3เลข8เลข9เนี่ยโคจรสัมพันธ์กันค่ะก็เลยทำให้ในเดือนนี้จริงๆแล้วนะคะเป็นเดือนที่โดดเด่นสำหรับคนตุลนะในเรื่องของการเดินทางเดินสาย on tour คือตัวเราต้องเข้าสู่จุดวินาศแปลว่ามันจะไม่ได้อยู่จากที่เดิมต้องจบไปจากจุดเดิมหรือเดินทางไปอยู่ในสถานที่ที่มันห่างไกลที่ที่ไม่เคยไปนะคะอาจจะไปกับหุ้นส่วนคุณคู่ค้าคุณลูกน้องคุณไปทำอะไรบางอย่างแล้วมันเกิดความมั่นคงเกิดขึ้นนะคะเพราะไอ้มุมจตุสดายเนี่ยจตุแปลว่าสี่มุมมันทำให้ตัวเราอ่ะมันเหมือนแบบมีเสาใช่ไหมคะเหมือนบ้านนะคะมีสี่เสาอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีความมั่นคงแข็งแรงเกิดขึ้นแต่เราจะอยู่ในจุดเดิมไม่ได้เราจะต้องออกไปนะจากที่ที่เราเคยอยู่นะก็จะเป็นช่วงที่หลายๆคนอาจจะเป็นช่วงที่ใช้เวลาออกเยี่ยมลูกค้าต่างจังหวัดต่างประเทศหรือในภูมิภาคที่เราไม่เคยแถบเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะอาจจะไปออกบูธก็ได้ในช่วงนั้นนะคะหรือว่าก็จะเป็นช่วงที่เราไปทำ training นะคะหรือไปดูงานกับหุ้นส่วนเพราะว่าดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณค่ะโคจรเล็งกันกับดาวราหูอันนี้มันเป็นเรื่องของการที่ตัวเราเข้าไปเป็นคนที่ไปช่วยแบบปรึกษาไปเป็นที่ปรึกษานะคะให้กับกลุ่มของลูกค้านะหรืออย่าง6เลข6กับเลข3อย่างเงี้ยค่ะเป็นดาวคู่มิตรนะคะมาจากช่องปัตตานีนะคะก็แสดงว่าเราอ่ะเดินทางร่วมกันกับคู่ค้าหรือไปทำอะไรบางอย่างให้กับคู่ค้าหรือว่าหุ้นส่วนของเราในเรื่องของความสำเร็จนะคะก็อาจจะเป็นไงค่ะเป็นเรื่องของการดูงานเพราะว่าดาวเกตที่โคจรโยกหน้าเนี่ยค่ะเกตก็คือเรื่องของต่างประเทศอยู่แล้วนะมันเป็นเรื่องของการไปดูงานต่างประเทศนะอาจจะไปดูเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆร่วมกันอาจจะไปดูสินค้าอะไรใหม่ๆร่วมกันเดินสายหาลูกค้านะให้เพื่อต่อยอดในเรื่องของธุรกิจของคุณต่อไปแล้วก็ดาวอาทิตย์ค่ะที่มาจากคำว่าลาภะเนี่ยก็โคจรเป็นเกษตราธิบดีแสดงว่าในช่วงเดือนนี้มันมีเรื่องของความสำเร็จอะไรบางอย่างอยู่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของหน้าที่การงานนะคะที่เราจะต้องทำประจำอ่ะมันจะต้องแบบสำเร็จแน่นอนแถมดาวพุธก็คือเรื่องของการสื่อสารนะคะมันจะมีเรื่องของการตกลงคุย present เส้นในต่างถิ่นต่างที่นะอย่างบางทีเรารู้แล้วลูกค้ารายนี้จะปิด job เดือนนี้นะปกติเราแค่แบบส่งเอกสารผ่านแบบอีเมลให้เขาเซ็นกลับมาแต่เราก็คิดใหม่ทำใหม่นะออกไปเลยนะออกไปเจอนะไปขอบคุณลูกค้าแล้วก็ไปรับสัญญาอย่างนี้เป็นต้นก็มองว่าเป็นเดือนที่โดดเด่นสำหรับคุณนะเพียงแต่ว่าคุณต้องใช้ความโดดเด่นเนี่ยให้ถูกต้องด้วยนะคะคือต้องออกไปจากจุดเดิมออกไปจาก location เดิมนะคะเพื่อที่จะไปสร้างความมั่นคงหรือความสำเร็จให้กันกับคุณนั่นเองค่ะก็ขอให้คนตุลโชคดีนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ 3 สิ่งดีๆในปีนี้ของคนตุลอย่าลืมคลิกเข้าไปดูคลิป 3 สิ่งวุ่นๆในปีนี้ของคุณ เพื่อจะได้มาเปรียบเทียบว่าเดือนดีและเดือนร้ายของคุณในปีนี้คือเดือนไหนนะคะสำหรับใครที่สนใจดูดวงปี 2567 หรือดูดวงส่วนตัวก็ทักไลน์ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีปีใหม่ค่ะ